ขอให้ทุกคนให้การปรบมือต้อนรับกับเบลล่ามาล้าวด้วยค่ะ วันนี้นะคะเบลอะค่ะทุกคนมาดูว่าหนึ่งวันของเบลเนี่ยเบลทำอะไรบ้าง
จ๊ะเอ๋
เบลล่าชอบเต้นมาก จะ spoil บ้านเราให้ดูนิดนึง รอดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนให้การปรบมือต้อนรับกับเบลล่ามาล้าวด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรายการของเบลเองเลยค่ะ ที่ทุกคนจะได้ไปตามติดชีวิตเบลนะคะ ว่าวันๆเนี่ยเบลทำอะไรบ้างเบลมีทำนู่นนี่นั่นกิจกรรมอะไรหรือว่าใครอยากที่จะมาเห็นว่าเบลอะอยากทำอะไรก็จะมาดูกันได้ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ การออกกำลังกายก็คือเหมือนจะเอาชีวิตของเบลเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับตัวเอง <laughs> วันนี้นะคะเบลอะค่ะทุกคนมาดูว่าหนึ่งวันของเบลเนี่ยเบลทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมาดูกันตั้งแต่เออตื่นนอนเลยยันเข้านอนเลยนะคะ ก็มาอยู่กันทั้งวันเลยวันนี้อ่ะมีทำคอนเทนต์แน่ๆ ประมาณ สามสี่ คอนเทนต์ซึ่งต้องลุ้นกันว่า จะทำสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเพราะว่าบ้านข้างๆก่อสร้างแล้วเราต้องอัดวิดีโอ นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเออวิธีเน็ตไอเนี่ยจะยากง่ายแค่ไหนนะคะ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันก่อนค่ะไป โอเคตอนนี้ขอแวะเอ่อแปรงฟันก่อนยังอยู่ในชุดนอนนะคะ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ขออภัยจริงๆจะมีเสียงก่อสร้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเรายังต่อไมค์กล้องไม่เป็นค่ะ ยังต่อไมค์กล้องไม่เป็นค่ะ แต่สิ่งที่จะให้ดูนะ คือตอนเนี้ยบ้านนะคะรกมาก ก็จะเป็นพวกหน้ากากชุด พี พี อี นะคะ ที่เราเอาไปให้ที่มูลนิธิลามไปถึงนี่ค่ะฝั่งนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราซีเรียส สิ่งที่เราเอ่อรู้สึกว่ามันทำให้บ้านเรารกที่สุดนะก็คือ นี่ค่ะ ล่าสุดนะคะ เรามีเครื่องพิลาทิสอยู่กลางบ้านแล้วจ้าทุกคน แล้วคือที่ต้องคลุมเอาไว้นะแบบเนี้ย ก็เพราะว่ากลัวน้องแมวมาข่วนเบาะ เพราะว่าเบาะของเขามันเป็นหนัง มันก็เลยจะต้องอยู่ในสภาพนี้ แล้วก็คือเครื่องพิลาทิสตั้งอยู่กลางบ้านเลยจ้า เพราะว่าเราไปที่สตูไม่ได้แล้วเราก็ทนไม่ไหว เราก็เลยเดอมานะคะ อย่าไปซีเรียสเนาะทุกคน ค่ะก็เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะ กับข้าวของวันนี้นะคะ ก็ข้าวกล้อง อันนี้ป้าข้างๆทำมาให้ ก็คือพี่โมพี่เลี้ยงเก้นทำมาให้ อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ ทำอะไรบ้างคะบ้านนี้ บ้านนี้แกะจากถุงแล้วเอาใส่จานค่ะ และนี่นะคะ คือภาพคุณตาของเรานะคะ ตอนที่เรากินข้าวค่ะ ว่ายังไงคะพี่ทอยหืมแฮปปี้จะมานั่งรอกันนะคะ หวังว่าจะได้กินอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ก็กินไป พอมีพี่โมมีเพื่อนข้างบ้านนะ บ้านนี้ไม่ค่อยได้ทำอาหารเองอีกเลย เพราะว่าพี่โมทำอร่อยที่สุดแล้วอะแล้วก็ทำมาฝากเกือบทุกวันค่ะ เป็นโชคดีปะงั้นเดี๋ยวขอไปกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านะคะ แล้วก็จะได้เริ่มทำงานกันแล้ว อย่าลืมกินข้าวเช้ากันด้วยนะทุกคน ทาดา แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ โอ้แสงเวอร์มาก ก็เดี๋ยวกำลังจะย้ายตัวเองไปเริ่มต้นที่คอนเทนต์แรกนะคะ วันนี้ก็ สามสี่ คอนเทนต์กันไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันดูจังหวะกันว่าช่วงนั้นจะมีคนก่อสร้าง เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราจะต้องมีการทำงานเกิดขึ้น จะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นค่ะ การถ่ายคอนเทนต์ของเรามีการเดินทางนะคะ แล้วนี่เราก็มาถึงที่ที่เราจะถ่ายกันแล้วค่ะ ซึ่งนั่นก็คือที่บ้านใหม่ของเบลนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะยังไม่ให้ทุกคนดูหรอกนะ ถ้าอยากจะดูกันเยอะๆก็มา subscribe กันเยอะๆ มากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำวาร์ปเปิดบ้านให้ แต่ว่า ความบ้านใหม่ก็คือเราอ่ะยังเปิดประตูแบบ <laughs> digital door lock ไม่เป็น กลายเป็นว่าทีมงานคุณภาพของเรานะคะ ได้ทำการปีนนะคะอ้าวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราจะทำคอนเทนต์กันที่นี่ค่ะ รอดูนะจ๊ะจ๊ะเอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลมีไอเทมใหม่จะเอามาฝากทุกคนค่ะจบไปหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาเต้นต่อค่ะ เบลล่าชอบเต้นมาก ยิ่งกว่าดาวติ๊กก็คือเบลล่าเนี่ยแหละค่ะ ในส่วนของคอนเทนต์ที่ถ่ายบ้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนู้น เดี๋ยวก็จะ relax แล้วนะคะ พาน้องๆไปเดินเล่น เพราะว่าช่วงนี้คือไม่มีฝนแล้ว เดี๋ยวเราจะ spoil บ้านเราให้ดูนิดนึง ให้ดูนิดหน่อยนิดหน่อยก็พอนะคะ อยากดูก็บอกมานะคะทุกคน เจอกันค่ะ นอนหลับสบายเลย ค่ะได้เวลารดน้ำต้นไม้ค่ะตอนเย็น ที่ทำงาน ให้เวลาพาตัวเล็กเดินเล่นนี่ ให้แกพี่ทอย ช่วงนี้น้อง สี่เดือนนะคะ น้องก็จะเป็นแบบว่า ยังหน้าเด๋ออยู่ อันนี้เป็นโรงเรือนเล็กๆของเราโรงเรือนย่อมๆของเรานะคะ ที่เราก็แบบว่า ลองทดลองแยกต้นนู้นต้นนี้กัน ตอนนี้น้องอบอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่ โอ้โห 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 คึกมาก พี่ทอย โอ้โห โอ้ หมูหรือหมาครับทุกคนครับผมหมูหรือผมหมาครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับผม วิ่งจนเหนื่อยเลยครับ พลอยคะไม่ใช่แค่คนเดียวที่เหนื่อยค่ะ เฮ้ย ยายนี้ยายนี้ แต่เนี่ยนี่ใครนี่ใคร แม่เปล่า วาย ในส่วนของมื้อเย็นนะคะ อีสานบ้านเฮาส้มตำปูปลาร้าที่คุณปานีแยกเอาไว้ให้ อันนี้ลาบหมูทอดผักสดง่ายๆนะคะ มื้อเย็นก็กินน้อยหน่อย แต่ว่าเต้นมาเยอะก็เลยกินนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ เบลอยู่บนเตียงแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้จะนอนหรอกนะ กะว่าเดี๋ยวจะดูหนังหรือว่าซีรีส์สักหนึ่งก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ One Day with Bella ชอบกันไหม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ได้ดูกันตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนจริงๆเลยค่ะ ก็ถ้าอยากเห็นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากเห็นอะไร อยากเห็นเบลทำอะไรไปไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเบลล่ามาล้าวด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้นะคะ Good night ค่ะ ไปกันแล้ว เจอกันใหม่นะคะ